รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมเสนอปฏิทินผลผลิตสินค้าเกษตรตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี โดยหวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบแผนการผลิตล่วงหน้าก่อนผลผลิตออกสู่ตลาด พร้อมมอบหมายให้สสก.ปรับรายงานดัชนีสินค้าเกษตรออกทุกสัปดาห์แรกของเดือน รองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเผยตลอดปีที่ผ่านมาไทยสามารถส่งออกข้าวจำนวน หกจุดเก้าสามหนึ่ง ล้านตันพร้อมตั้งเป้าขายข้าวปีนี้ได้มากกว่า แปดจุดห้า ล้านตัน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์คาดการณ์ว่าตลาดส่งออกหมูมีแนวโน้มสดใส หลังหลายประเทศเปิดนำเข้าเนื่องจากเชื่อมั่นในการผลิตที่ได้มาตรฐานของประเทศไทย พร้อมมั่นใจพื้นที่ภาคตะวันออกผ่านเกณฑ์ปลอดโรคปากเท้าเปื่อยจาก โอ ไอ อี จะส่งผลดีต่อภาคการผลิตหมูของไทยเพิ่มขึ้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้ากำหนดเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดอ่างทอง หนองคาย และนครพนม เพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรไร้ที่ดินทำกิน กระทรวงแรงงานเตรียมเสนอมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบ การปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาท ให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาสัปดาห์หน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่ K-Station ประจำวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ วันนี้พบกับเราสองคนค่ะ ดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรค่ะ
ค่ะ และดิฉันอัชราปิ่นแก้วค่ะ
วันนี้หลากหลายประเด็นที่นำเสนอนะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่าเห็นใจนั่นก็คือชาวภาคเหนือแล้วก็อีสานบางจังหวัดใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ตอนนี้ก็ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้วนะคะ ภัยพิบัติหนาวนะคะ ห้าจังหวัดด้วยกันนะคะ ก็คือเชียงใหม่
อืม
อุตรดิตถ์ เชียงราย แม่ฮ่องสอน แล้วก็จังหวัดเลยนะคะ
ติดจังหวัดเลยจังหวัดหนึ่งนะคะ เป็นอีสานพื้นที่เดียวที่เป็นอีสานตอนบนนะคะ
ค่ะ
เหนือตอนล่างที่ภูเขาเยอะแล้วก็ติดแม่น้ำโขงโดยเฉพาะฝั่งที่ติดใกล้ๆกับฝั่งของประเทศลาวอันนั้นก็จะหนาวเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่ามีทั้งภูเขาแล้วก็น้ำตอนเช้าตื่นขึ้นมาหมอกหนาเป็นพิเศษนะคะ
อืม ค่ะ
ในส่วนของการท่องเที่ยวอาจจะดีแต่ว่าชาวบ้านในหลายหมู่บ้านที่อาจจะห่างไกลหรือว่าอยู่ในถิ่นทุรกันดารเสียชีวิตจากลมหนาวแล้วก็อากาศหนาวเป็นประจำทุกปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นหน่วยงานแล้วก็องค์กรต่างๆในการทำการกุศลแล้วก็บริจาคเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องนุ่งห่มกันหนาวนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็เอาใจช่วยก่อไฟกันหนาวก็ให้ระมัดระวังกันด้วยละกันนะคะใช่ค่ะ
กันหนาว ฟืนไฟนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ชอบดื่มสุราเพื่อที่จะให้ร่างกายอบอุ่นแต่ว่าบางทีเกินไปร่างกายก็ช็อกนะคะ
อบอุ่น ใช่
ส่วนความเคลื่อนไหวทางภาคการเกษตรวันนี้เป็นยังไงติดตามในเกษตรวันนี้ค่ะ เว็บไซต์วงการค้าข้าวของประเทศญี่ปุ่นที่ชื่อว่า โอไดซา ดอท คอม นะคะได้ระบุค่ะว่าข้าวของไทยราคาแพงเกินไปทำให้ประเทศญี่ปุ่นนั้นลดการนำเข้าข้าวของไทยกว่า หนึ่งจุดห้า ตันต่อปีพร้อมกับหันไปสั่งซื้อข้าวจากประเทศพม่าเนื่องจากว่ามีราคาที่ถูกกว่าแล้วก็คุณภาพเป็นที่น่าพอใจค่ะ จากกรณีที่ราคาข้าวไทยที่สูงกว่าประเทศผู้ผลิตรายอื่นเพราะต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากนโยบายรับจำนำข้าวของรัฐบาลทำให้ประเทศผู้ซื้อข้าวหลายรายหันไปซื้อข้าวจากประเทศผู้ผลิตรายอื่นที่มีราคาถูกกว่าของไทยและในล่าสุดนะคะเว็บไซต์วงการค้าข้าว โอไดซา ดอท คอม ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าประเทศญี่ปุ่นได้บรรลุข้อตกลงซื้อข้าวจากประเทศพม่าแทนข้าวจากประเทศไทยโดยให้เหตุผลว่าข้าวของไทยมีราคาแพงเกินไป นายชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยกล่าวค่ะว่าจากนโยบายรับจำนำข้าวทำให้ราคาข้าวไทยขณะนี้ยังคงสูงกว่าประเทศคู่แข่งประเทศที่เคยซื้อข้าวจากไทยจึงมีการลดปริมาณการซื้อและหันไปซื้อข้าวจากประเทศอื่นเนื่องจากมีราคาที่ถูกกว่าอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นที่เคยซื้อข้าวจากไทยปีละ สองแสนห้าหมื่น ตันปัจจุบันเหลือเพียง หนึ่งแสน ตันและหันไปซื้อข้าวจากประเทศพม่าแทนเนื่องจากว่าข้าวขาวขายอยู่ที่ตันละ สามร้อยแปดสิบ เหรียญสหรัฐต่อตันขณะที่ไทยอยู่ที่ตันละ ห้าร้อยหกสิบ ถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญสหรัฐต่อตันส่วนเวียดนามนั้น สี่ร้อยห้า ถึง สี่ร้อยสิบ เหรียญสหรัฐต่อตันอินเดีย สี่ร้อยยี่สิบ ถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญสหรัฐต่อตันปากีสถานอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อตันทั้งนี้เป็นตัวบ่งชี้ว่าข้าวจากประเทศพม่ามีคุณภาพดีเนื่องจากที่ผ่านมาญี่ปุ่นมีความเข้มงวดเรื่องคุณภาพข้าวซึ่งจะทำให้ประเทศผู้นำข้าวส่วนใหญ่จะนำเข้าข้าวจากประเทศพม่าเพิ่มมากขึ้นโดยมีการคาดการณ์ว่าปีนี้พม่าจะส่งออกข้าวได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านตันจากปีที่แล้วที่ส่งออกได้ประมาณกว่า แปดแสน ตันค่ะ
ค่ะยังอยู่ที่เรื่องของข้าวนะคะรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศก็เปิดเผยว่าปีที่ผ่านมานะคะไทยสามารถส่งออกข้าวจำนวน หกจุดเก้าสามหนึ่ง ล้านตันพร้อมตั้งเป้าขายข้าวปีนี้ได้มากกว่า แปดจุดห้า ล้านตันค่ะ นายที่คำพร นาถวรทัศน์รองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเปิดเผยถึงตัวเลขการส่งออกข้าวจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาว่าไทยสามารถส่งออกข้าวจำนวน หกจุดเก้าสามหนึ่ง ล้านตัน ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สี่พัน เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา เนื่องจากในปีที่ผ่านมาไทยส่งออกข้าวได้มากถึง สิบ ล้านตัน เพราะอินเดียยังไม่มีการส่งออกข้าวขาว แต่ปีที่ผ่านมาอินเดียมีการส่งออกข้าวในตลาดโลก และขายในราคาต่ำ จึงส่งผลให้การส่งออกข้าวของไทยลดลงมาเหลือ หกจุดเก้าสามหนึ่ง ล้านตันเท่านั้น สำหรับเป้าหมายการส่งออกข้าวในปีนี้กรมการค้าต่างประเทศอยู่ระหว่างปรับเพิ่มเป้าหมายใหม่ให้มากกว่าเดิมที่กำหนดไว้ แปดจุดห้า ล้านตัน ซึ่งในปีนี้นะคะจะเพิ่มความร่วมมือกับผู้ส่งออกข้าวมากขึ้น โดยจะให้เอกชนเป็นผู้หาตลาดส่งออกและรัฐบาลจะสนับสนุนการขายข้าวในสต็อกรัฐบาล ในลักษณะช่วยการขาย โดยจะไม่ขายต่ำกว่าต้นทุน อย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้สิ่งที่กังวลคือเรื่องของคุณภาพข้าวที่ส่งออก ซึ่งล่าสุดกรมการค้าต่างประเทศเตรียมเพิ่มการบังคับใช้มาตรฐานข้าวขาวสำหรับข้าวขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรักษามาตรฐานคุณภาพข้าวไทยในตลาดโลก ส่วนสถานการณ์การผลิตข้าวของโลกปีนี้นะคะ ก็คาดว่าจะมี สี่ร้อยหกสิบห้า จุดล้านตันข้าวสาร เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การบริโภคมี สี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านตันข้าวสาร เพิ่มขึ้น สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมา ขณะที่การค้าข้าวโลกคาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบหก ล้านตันข้าวสาร ดังนั้นจึงน่าจะยังมีความต้องการบริโภคข้าวเพิ่มขึ้น สำหรับนโยบายของรัฐบาลในปีนี้คงต้องเร่งระบายข้าวแบบ จี ทู จี ที่ยังเหลืออีก ห้า ล้านตัน ซึ่งลูกค้าหลักก็คือมีจีน แอฟริกา เช่นกาน่า กินี และอินโดนีเซียค่ะ
ส่วนการที่ญี่ปุ่นลดการนำเข้าเป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีการพิจารณาแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะมาต่อกันที่พืชเศรษฐกิจอย่างเช่นยางพารากันบ้างนะคะซึ่งทางด้านของรองผู้ว่าจังหวัดสุรินทร์ก็การันตีเกษตรกรชาวสวนยางค่ะว่าจะไม่มีผลกระทบแต่อย่างใดจากการที่ทางส่วนกลางมีเม็ดมีมติให้จำกัดทุกครัวเรือนเข้าโครงการประกันราคาไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบห้า ไร่ค่ะ นายพิภพดำทองสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้เปิดเผยภายหลังเป็นประธานอนุกรรมการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในระดับจังหวัดสุรินทร์พัฒนาศักยภาพเกษตรกรจังหวัดพร้อมรับทราบปัญหาและติดตามสถานการณ์ยางพาราของจังหวัดสุรินทร์ว่าจังหวัดสุรินทร์มีพื้นที่ปลูกยางไม่มากนักไม่กี่หมื่นไร่แต่มีพี่น้องเกษตรกรเป็นจำนวนมากเนื่องจากพี่น้องเกษตรกรเป็นรายย่อยรวมกันเฉลี่ยไม่เกินมีรายละไม่เกินสิบไร่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ยังกล่าวต่อด้วยนะคะว่าตามที่ในมติที่ประชุมส่วนกลางมีมติให้กำหนดเพิ่มเติมคือกำหนดจำกัดพื้นที่ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการประกันราคายางได้ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่แต่เดิมที่กำหนดไว้แต่ก็ไม่กระทบต่อพี่น้องชาวสวนยางจังหวัดสุรินทร์มากนัก ตามที่ผมได้กราบเรียนไปดังกล่าวพอพี่น้องชาวสวนยางจังหวัดสุรินทร์มีพื้นที่กรีดยางไปแล้วประมาณคนละ แปดถึงเก้า รวมไปถึง สิบ ไร่ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะหลักเกณฑ์ที่กำหนดมาครัวเรือนละ ยี่สิบห้า ไร่จะไม่กระทบต่อการซื้อขายยางของพี่น้องแต่อย่างใด ขณะเดียวกันนะคะพี่น้องก็ยังมีช่องทางเลือกหลายช่องทางที่มาร่วมโครงการโดยจะมีหน่วยงานจากสถาบันเกษตรกรรวบรวมกันซื้อไว้แล้วก็มีสถานที่รวมไปถึงสถาบันก็จะมาขายต่อและก็มีเอกชนที่เข้ามารับซื้ออยู่แล้วโดยเฉพาะยางแผ่นซื้อขายเป็นปกติ นอกจากนี้เกษตรกรก็ยังมีทางเลือกก็คือนำไปขายกับเอกชนซึ่งราคาต่ำกว่าโครงการนิดหน่อยและก็ใกล้เคียงกันนะคะซึ่งก็ถือว่าได้รับประโยชน์กันทั้งสองอย่างทั้งนี้มีพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมโครงการประกันราคายางเป็นจำนวนมากรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ยังกล่าวด้วยนะคะว่าปัจจุบันรัฐบาลพยายามที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางอย่างเต็มที่และเต็มกำลังและกำลังที่จะมีการพิจารณางบประมาณและดูแลเพิ่มเติมให้กับโครงการนี้รู้สึกว่ารับซื้อยางในราคาประกันขั้นต่ำแต่ได้ราคาสูงพอสมควรพอเป็นที่น่าพอใจของพี่น้องชาวเกษตรกรซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นของการพิจารณาของส่วนกลางซึ่งพี่น้องเกษตรกรจะได้จากโครงการประกันราคาจะได้ขายยางในราคาที่เหมาะสมต่อไปค่ะ
ค่ะต่อกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็เตรียมเสนอปฏิทินผลผลิตสินค้าเกษตรตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยหวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบแผนการผลิตล่วงหน้าก่อนผลผลิตออกสู่ตลาดพร้อมมอบหมายให้สสกนะคะปรับการรายงานดัชนีสินค้าเกษตรออกทุกสัปดาห์แรกของเดือนค่ะ นายยุคลลิ้มแหลมทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรเตรียมที่จะเสนอเรื่องปฏิทินสินค้าเกษตรล่วงหน้ารายปีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้รวบรวมผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญตั้งแต่ช่วงเริ่มการผลิตและออกสู่ตลาดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงอุตสาหกรรมทราบทราบว่าผลผลิตเกษตรแต่ละชนิดจะออกสู่ตลาดที่ไหนเมื่อไหร่เพื่อเตรียมแผนการรับรองไว้ล่วงหน้า ขณะเดียวกันนะคะในภาคปฏิบัติในระดับพื้นที่ซึ่งจะเป็นผู้ส่งเสริมการผลิตนั้นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรต้องรู้ด้วยว่าในพื้นที่รับผิดชอบมีสินค้าอะไรและจะออกเมื่อไหร่รูปแบบของการส่งเสริมการเกษตรต้องปรับใหม่ โดยต้องดูเรื่องของการตลาดนำเรื่องของการผลิตในพื้นที่ด้วยไม่ใช่รอจนสินค้าออกสู่ตลาดและเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาด้านราคาสินค้าเกษตรเช่นที่ผ่านมาจึงอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำข้อมูลของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก.ไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนื่องจากปัญหาที่ผ่านมากระทรวงเกษตรเป็นเพียงแค่ผู้สนับสนุนไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นที่ชี้ให้เห็นว่าผลผลิตจะออกช่วงไหนเท่าไหร่ที่ไหนและก็มีปัญหาอย่างไร นอกจากนี้นะคะก็ยังได้มอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรปรับช่วงเวลาการรายงานดัชนีสินค้าเกษตรรายเดือนโดยให้มีการวิเคราะห์ให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์แรกของเดือนเช่นเดียวกับสภาพัฒน์ ที ดี อาร์ ไอ และกระทรวงพาณิชย์โดยใช้ข้อมูล สาม สัปดาห์แรกของเดือนนั้นบวกกับข้อมูลสัปดาห์สุดท้ายของเดือนก่อนหน้าหรืออีกแนวทางคือใช้ข้อมูล สาม สัปดาห์แรกบวกกับข้อมูลคาดคะเนของสัปดาห์ต่อไปซึ่งก็อาจจะให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกับข้อเท็จจริงมากขึ้นที่จะสามารถให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเกษตรกรเองได้ทราบข้อมูลราคาและการผลิตสินค้าเกษตรแบบรายเดือนอย่างทันต่อสถานการณ์ นายยุคนนะคะยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่านอกจากข้อมูลปฏิทินการผลิตสินค้าเกษตรรายปีและดัชนีสินค้าเกษตรรายเดือนแล้วยังได้มอบหมายให้สสก.ช่วยผลักดันเรื่อง Smart Farmer และ Smart Officer ให้ชัดเจนในปีนี้ให้ได้ โดยให้สสก.จะเป็นฐานในการสนับสนุนข้อมูลทั้งหมดด้านการเกษตรโดยมีศูนย์สารสนเทศของกระทรวงเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงข้อมูลกับสสก.เพื่อกระจายข้อมูลไปสู่จังหวัดโดยในเบื้องต้นกระทรวงเกษตรได้หารือกับกระทรวง ไอ ซี ที ซึ่งมีศูนย์ ไอ ซี ที ชุมชน เจ็ดหมื่น กว่าหมู่บ้านเพื่อใช้เป็นฐานกระจายความรู้เข้าไปในพื้นที่และก็เพื่อผลักดันให้เกิดความเป็นรูปธรรมคือทำรายได้ของเกษตรกรเท่ากันหรือมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำหรือเงินเดือนวุฒิปริญญาตรีคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไป
ถ้าทำจริงมีการแบ่งงานน่าจะทำง่ายนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์มากด้วยนะคะจะได้รู้ว่าที่ไหนตอนนี้ผลไม้อะไรกำลังออกหรือว่าผักอะไรกำลังออกจะได้มีการกระจายแล้วก็ราคาจะไม่สูงเกินไปแล้วก็จะไม่มีการล้นตลาดนะคะราคาจะไม่ตกต่ำด้วยในบางพื้นที่นะคะมาต่อกันที่เรื่องของโครงการรับจำนำมันสำปะหลังกันบ้างนะคะซึ่งทางด้านของแม่โจ้โพก็ได้เปิดเผยผลสำรวจพบกับว่าเกษตรกรเกินครึ่งนั้นรับได้กับนโยบายรับจำนำมันสำปะหลังที่เป็นการออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาราคาตกต่ำนะคะขณะที่ร้อยละ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เห็นว่าราคารับจำนำยังไม่เหมาะสมเสนอให้รัฐบาลปรับเพิ่มเป็นกิโลกรัมละสามบาทพร้อมกับขอให้ปรับขั้นตอนในเรื่องของการดำเนินงานให้เร็วขึ้นค่ะ ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและพยากรณ์ทางเกษตรคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังจำนวน แปดร้อยหกสิบเจ็ด รายเกี่ยวกับความพึงพอใจต่อราคารับจำนำพบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง มีความพึงพอใจอยู่ในระดับปานกลางส่วนร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด มีความพึงพอใจในระดับน้อยและร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง มีความพึงพอใจมาก เมื่อสอบถามว่าโครงการรับจำนำปีที่ผ่านมาสามารถแก้ไขปัญหาราคาตกต่ำได้หรือไม่เกษตรกรส่วนใหญ่ร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด เห็นว่าแก้ปัญหาได้เพราะทำให้มีทางเลือกในการขายมันมากขึ้นขณะร้อยละ สี่สิบแปดจุดสาม เห็นว่าไม่สามารถแก้ปัญหาได้เพราะมีการทุจริตในการรับซื้อเช่นการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์แป้งที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้ขายได้ราคาที่ต่ำกว่าโครงการกำหนดและราคาที่รัฐบาลกำหนดต่ำกว่าต้นทุนการผลิตของเกษตรกร ส่วนปัญหาจากโครงการรับจำนำในรอบปีที่ผ่านมานะคะพบว่ามากที่สุดร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ก็คือลานมันโรยแป้งเข้าร่วมโครงการมีน้อยอันดับที่สองร้อยละ เจ็ดสิบจุดหนึ่ง ขั้นตอนดำเนินงานล่าช้าอันดับที่สามกว่าร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ มีการทุจริตอย่างเช่นการวัดเปอร์เซ็นต์แป้งส่วนอันดับที่สี่ร้อยละ สามสิบแปดจุดแปด ขั้นตอนการดำเนินงานก่อนเข้าร่วมโครงการล่าช้าอันดับที่ห้าร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดห้า ก็คือการประชาสัมพันธ์โครงการไม่ทั่วถึงที่เหลือปัญหาอื่นๆอาทิการเปิดโครงการช้าเกินไประยะเวลาในการรับจำนำสั้นเกินไป อย่างไรก็ตามนะคะจากการสำรวจด้านความเหมาะสมของราคารับจำนำที่รัฐบาลกำหนดพบว่าเกษตรกรร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดเก้า เห็นว่าราคามีความเหมาะสมขณะที่ร้อยละ สี่สิบจุดหนึ่ง เห็นว่าราคาไม่เหมาะสมส่วนใหญ่เสนอให้รับจำนำที่ราคา สาม บาทต่อกิโลกรัมโดยราคาต่ำสุดอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมสูงสุด ห้า บาทต่อกิโลกรัมส่วนข้อเสนอในอนาคตก็พบค่ะว่าร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่ง ต้องการให้ปรับขั้นตอนการรับจำนำให้สะดวกรวดเร็วขึ้นและร้อยละ หกสิบเก้าจุดเก้า ขอให้จัดหาจุดรับจำนำเพิ่มเติมและร้อยละ ห้าสิบสามจุดสี่ เสนอให้มีมาตรการป้องกันและลงโทษการทุจริตอย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะมาดูกันที่ปัญหาเรื่องราคาปาล์มตกต่ำนะคะที่เป็นปัญหามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งล่าสุดในปีนี้นะคะราคาก็ยังยืนอยู่ที่ประมาณ สี่ บาทนะคะขณะที่กระทรวงเกษตรสหรัฐนะคะก็คาดการณ์ว่าผลผลิตปาล์มจะเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดหนึ่งเก้า จากสภาพดินฟ้าอากาศเอื้ออำนวยนะคะรายละเอียดติดตามจากจากกระแสเกษตรค่ะ
ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียวสำหรับชาวสวนผู้ผลิตผลปาล์มดิบในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาที่ประสบกับปัญหาราคาผลปาล์มดิบตกต่ำมาอยู่ที่กิโลกรัมละ สองจุดหก ถึง สองจุดเจ็ด บาทจากที่ราคาช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เคยพุ่งสูงสุดอยู่ที่ หก บาทกว่าล่าสุดกระทรวงเกษตรสหรัฐคาดการผลผลิตน้ำมันปาล์มปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสามสาม ล้านตันเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบจุดเจ็ดสิบ ล้านตันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือคิดเป็นร้อยละ ห้าจุดหนึ่งเก้า เนื่องจากประเทศผู้ผลิตรายใหญ่ได้แก่อินโดนีเซียและมาเลเซียขยายเนื้อที่เพาะปลูกมากขึ้นส่วนไทยคาดพื้นที่ปลูกปาล์ม สี่จุดหนึ่งหนึ่ง ล้านไร่มีผลผลิตต่อไร่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมเพิ่มขึ้นจาก สองพันแปดร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องจากปาล์มน้ำมันที่ปลูกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เริ่มให้ผลผลิตประกอบกับเกษตรกรดูแลรักษาต้นปาล์มสม่ำเสมอและสภาพดินฟ้าอากาศเอื้ออำนวย ด้านสถานการณ์ราคาคาดว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ราคาผลปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มจะใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือราคาผลปาล์มสดไม่ต่ำกว่า สี่ บาท หลังรัฐบาลประกาศรับซื้อราคาผลปาล์มจากเกษตรกรในราคา สี่ บาทต่อกิโลกรัมสำหรับเปอร์เซ็นต์น้ำมัน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และรับซื้อราคา สี่บาทสามสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมสำหรับเปอร์เซ็นต์น้ำมัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ราคาปาล์มน้ำมันดิบเคลื่อนไหวตามราคาตลาดโลกที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทถึง ยี่สิบหก บาท ส่วนการส่งออกของไทยอาจจะติดขัดเนื่องจากการเก็บภาษีการส่งออกที่ สิบ บาทต่อกิโลกรัม และไทยจะส่งออกต่อเมื่อผลผลิตมีปริมาณมากพอ ทั้งนี้เพื่อรักษาเสถียรภาพราคาปาล์มในประเทศ สำหรับปัญหาราคาผลปาล์มดิบตกต่ำก่อนหน้านี้ในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชาวสวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่ ห้า จังหวัดภาคใต้ได้มีการชุมนุมประท้วงที่โคออฟ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อขอให้รัฐบาลช่วยเหลือในการประกันราคาน้ำมันปาล์มไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ ห้า บาท และในพื้นที่จังหวัดชุมพร ชาวสวนปาล์มน้ำมันจากพื้นที่ แปด อำเภอ จำนวนกว่า ห้าพัน คน ได้มาชุมนุมที่หน้าศาลากลางจังหวัดเช่นเดียวกัน เพื่อยื่นหนังสือไปยังรัฐบาลหลังราคารับซื้อหน้าโรงงานเหลือเพียงกิโลกรัมละ สองบาทห้าสิบ สตางค์ เพื่อให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหา โดยให้มีการรับซื้อปาล์มน้ำมันในราคากิโลกรัมละ หก บาท และมีการลดราคาปุ๋ย รวมทั้งจัดตั้งกองทุนสงเคราะห์ชาวสวนปาล์มน้ำมัน โดยชาวสวนปาล์มได้ปิดล้อมศาลากลางจังหวัดชุมพร ไม่ให้มีการเข้าออกจนกว่าจะได้รับคำตอบจากรัฐบาลขณะที่ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดตรังได้ยื่นหนังสือผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเพื่อนำเสนอไปยังรัฐบาลให้ช่วยแก้ปัญหาราคาปาล์มน้ำมันโดยขอให้มีการพยุงราคารับซื้อกิโลกรัมละไม่ต่ำกว่า ห้า บาท และจะมีชาวสวนปาล์มน้ำมันเดินทางไปชุมนุมหน้าทำเนียบรัฐบาลและที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย หลังจากมีเรื่องดังกล่าวกรมการค้าภายในได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการโรงสกัดน้ำมันปาล์มให้ช่วยรับซื้อปาล์มดิบจากเกษตรกรในราคากิโลกรัมละสี่บาทเพื่อแก้ปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำและขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วยรับซื้อปาล์มอีกทางหนึ่งด้วย ส่วนราคาเพดานน้ำมันปาล์มบรรจุขวดยังไม่มีการพิจารณาให้ปรับลดราคาจากปัจจุบันอยู่ที่ขวดละสี่สิบสองบาท ทีมข่าว K-Station รายงาน
ค่ะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามกระทรวงเกษตรนะคะก็ชี้ตลาดการส่งออกหมูมีแนวโน้มสดใสช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ